ประวัติไดโนเสาร์ไทแรนโนซอรัสซึ่งมักรู้จักกันในชื่อย่อว่า T-Rex คือหนึ่งในไดโนเสาร์กินเนื้อที่โด่งดังและเป็นที่รู้จักมากที่สุดในโลก ชื่อ Tyrannosaurus Rex มาจากภาษากรีกและละติน หมายถึงราชาแห่งกิ้งก่าทรราช ซึ่งบ่งบอกถึงสถานะของมันในฐานะผู้ล่าสูงสุด ประวัติการค้นพบ การค้นพบครั้งแรก ฟอสซิลชิ้นแรกที่เชื่อว่าเป็นของ Tyrannosaurus Rex ถูกค้นพบในปีคศ 1900 โดยบานัม บราวน์ นักบรรพชีววิทยาชื่อดังจากพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติอเมริกัน ที่ไวโอมิง สหรัฐอเมริกา การตั้งชื่อในปี คศ 1905 เฮนรี่ แฟร์ฟิลด์ ออสบอร์น ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติอเมริกัน ได้บรรยายและตั้งชื่ออย่างเป็นทางการว่า Tyrannosaurus Rex การค้นพบครั้งสำคัญหนึ่งในการค้นพบที่โด่งดังที่สุดคือ ฟอสซิลซู ซึ่งถูกค้นพบในปีคศ 1990 โดยซู เฮนดริกสัน ในเซาท์ดาโกตา สหรัฐอเมริกา ซูถือเป็นโครงกระดูกไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ที่สมบูรณ์และใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบมา และเป็นฟอสซิลไดโนเสาร์ที่มีราคาประมูลสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ทำให้มันเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก และจัดแสดงอยู่ที่ Field Museum of Natural History ในชิคาโก ต้นกำเนิดในเอเชีย การศึกษาล่าสุดชี้ให้เห็นว่า บรรพบุรุษของไทแรนโนซอรัสเร็กซ์อาจมีต้นกำเนิดในทวีปเอเชีย และต่อมาได้อพยพข้ามไปยังทวีปอเมริกาเหนือ โดยผ่านช่องแคบแบริงเมื่อหลายล้านปีก่อน ก่อนที่จะวิวัฒนาการมาเป็น T-Rex ที่เราเห็นกันในปัจจุบัน ลักษณะเด่น ขนาดมหึมา ไทแรนโนซอรัสเร็กซ์เป็นหนึ่งในไดโนเสาร์กินเนื้อที่ใหญ่ที่สุดที่เคยมีชีวิตอยู่บนโลก โดยมีความยาวประมาณ 12-13 เมตร ราวๆ 40-43 ฟุต สูงถึงสะโพกประมาณ 4 เมตร และมีน้ำหนักประมาณ 6-9 ตัน ตัวอย่างที่ใหญ่ที่สุดอย่างสกอตตี้มีความยาวถึง 13 เมตร และหนักถึง 8.8 ตัน กะโหลกศีรษะขนาดใหญ่และขากรรไกรทรงพลัง มีกะโหลกศีรษะที่ใหญ่โตแข็งแรง เต็มไปด้วยฟันซี่ใหญ่คมกริบที่มีรอยหยักที่สามารถบดขยี้กระดูกได้อย่างง่ายดาย แรงกัดของทีเร็กซ์ถูกประเมินว่ามีพลังมหาศาล ซึ่งเป็นแรงกัดที่รุนแรงที่สุดในบรรดาสัตว์บกที่เคยมีมา แขนหน้าขนาดเล็ก ลักษณะที่โดดเด่นอีกอย่างคือแขนหน้าที่สั้นและเล็กมาก มี2นิ้ว ซึ่งหน้าที่ของมันยังคงเป็นปริศนาและเป็นหัวข้อถกเถียงในหมู่นักวิทยาศาสตร์ ขาหลังทรงพลัง มีขาหลังที่ยาวและแข็งแรงมาก ทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและมั่นคง หางหนัก หางของทีเร็กซ์มีขนาดใหญ่และหนัก ทำหน้าที่รักษาสมดุลของร่างกายในขณะเคลื่อนที่ ถิ่นอาศัยและพฤติกรรม ช่วงเวลาและถิ่นอาศัย ไทแรนโนซอรัสเร็กซ์มีชีวิตอยู่ในช่วงปลายสุดของยุคครีเทเชียส ราวๆ 68-66